เป็นเรื่องของ อุตสาหกรรมการขึ้นรูปโลหะแล้วก็เครื่องจักรในเยอรมนีครับผมมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความ คืบหน้าครับของสภาพตลาดโดยรวมนะครับโดยสมาคมเครื่องผู้ผลิตเครื่องมือกลแห่งเยอรมนีนะครับหรือว่า VDW นะครับได้รายงานตัวเลขคำสั่งซื้อนะครับในอุตสาหกรรมด้านเครื่องกลของเยอรมนีนะครับในไตรมาสแรกของปีนี้นั่นเองครับโดยรายงานว่าการสั่งซื้อนะครับเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะใน segment ของการผลิตเครื่องมือกลเนี่ยมีมูลค่าเนี่ยโตขึ้น 44% นะค่อนข้างสูงมากนะครับทั้งในประเทศเยอรมนีแล้วก็ในต่างประเทศเองนะครับและในด้านของการขึ้นรูปโลหะนะครับเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของการผลิตเครื่องมือกลเนี่ยในการขึ้นรูปโลหะก็มีมูลค่าการสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอีก 26% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาครับหลักๆก็มาจากกลุ่ม forming specialist นะครับคือผู้เชี่ยวชาญด้านการขึ้นรูปครับและในเรื่องของคำสั่งซื้อจากต่างประเทศเนี่ยโตขึ้น 37% อย่างไรก็ดีครับดร.วินฟรีดครับซึ่งเป็นdirector ของทาง VDW ของทางสมาคมเนี่ยบอกว่าที่จริงแล้วปัญหาเนี่ยไม่ใช่เรื่องคำสั่งซื้อนะครับ ปัญหาจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของอุปทานครับก็คือทรัพยากรที่นำมาผลิตเนี่ยยังมีปัญหาติดคอขวดครับนั่นคือทำให้การผลิตเนี่ยล่าช้าและการส่งมอบเนี่ยช้ากว่าที่คิดนะครับแม้ว่าจะมีการเติบโตในหลัก2ดิจิตก็ตามนะครับ เพราะถ้าพูดถึงเรื่องของการผลิต นะครับใน segment ของการผลิตสามารถที่จะ ผลิตเพิ่มได้แค่
One of the great things of having
ร้อยละ 6 นั่นเองนะครับในขณะที่ปริมาณคำสั่งซื้อทั้งในและต่างประเทศเนี่ยสูงขึ้นนะ 20-30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% ที่ผมรายงานเนี่ย ในอนาคตต่อไปรายงานตรงนี้คงจะต้องพูดถึงเรื่องของอุปทานแล้วว่าอาจจะมีสินค้าไม่พอขายครับ ทีนี้ มาพูดถึงนะครับในเอเชียนะครับซึ่งทางVDW ก็มีการวิจัยด้วยเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียเนี่ย มีการเติบโตนะครับมีการเติบโตโดยที่ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8% ครับผม ใน เอเชียตลาดที่เติบโตมากที่สุดตอนนี้ก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คือประเทศไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนั่นเองนะครับเติบโตค่อนข้างจะสูงครับผมในขณะที่ตลาดจีนนะครับก็คือเอเชียตะวันออกเนี่ยมี สัดส่วนการเติบโตกลับน้อยกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เติบโตเพียง 4% นะครับซึ่งประเทศจีนเนี่ยเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของเยอรมนีนะครับในมูลค่าการส่งออกในประเทศจีนมีสัดส่วนถึง 19% ของการส่งออกจากเยอรมนีเติบโตแค่ 4% ครับแต่ในเอเชียนะครับเติบโต 8% ครับนั่นแปลว่าณตอนนี้เนี่ย ความผันผวน ของเรื่องของ supply chain เนี่ยยังมีผลนะครับไม่ว่าจากเรื่องของความยืดเยื้อนะครับของสงครามในยูเครนนะครับเรื่องของราคาพลังงานเรื่องของโลจิสติกต่างๆที่มัน เรียกว่าติดขัดนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยสูงขึ้นอีกด้วยนะครับทีนี้ถ้าพูดถึง ในปีหน้านะครับทางสมาคมนะครับ VDW ในสมาคมผู้ผลิตนะครับเครื่องมือกลในเยอรมนีเนี่ย คาดการณ์ว่าจะมีอัตราเติบโตขึ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า10%นะครับนั่นแปลว่าสำหรับนะครับอุตสาหกรรมอะไรที่อยู่ใน supply chain ของการผลิตเครื่องมือกลเนี่ยการเติบโตเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพราะในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีหลายบริษัทนะครับที่ผลิต part ต่างๆเพื่อป้อนให้กับบริษัทเครื่องมือกลเนี่ยสิ่งสำคัญก็ต้องจัดการ supply chain แล้วครับพูดง่ายๆคือจัดหาทรัพยากรและวัตถุดิบการผลิตเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าครับ